ห้องยันต์แดง บ้านหลอนที่จังหวัดนนทบุรี เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง ในจังหวัดนนทบุรี เมื่อ10 ปีที่ผ่านมา คุณอ้ำย้ายมาอยู่ที่อำเภอไทรน้อยตั้งแต่ยังเด็ก บ้านของคุณอ้ำจะอยู่แถวๆปากซอย แถวที่คุณอ้ำอยู่นั้นจะมีทาวน์เฮาส์ใหม่ๆผุดขึ้นอยู่หลายหลัง แถวกลางซอยแต่เดิมมีแต่ทาวน์เฮาส์เก่าๆอยู่หลายหลัง แต่ก็ได้รับการบูรณะใหม่ขึ้นทุกหลังเช่นกัน แต่ท้ายซอยจะมีบ้านสองชั้นอยู่หลังหนึ่ง ซึ่งเก่าและทรุดโทรมมาก ก็เป็นเรื่องที่แปลกที่มีบ้านหรือทาวน์เฮาส์หลังไหนกล้าปลูกติดกับบ้านหลังนี้เลย แต่จะขยับออกไปปลูกกันห่างๆ บ้านหลังนี้ร้างมาตั้งแต่ที่คุณอ้ำย้ายเข้ามาอยู่แล้ว เวลาผ่านไปไม่กี่เดือน ก็ได้มีคนเข้ามาปรับปรุงใหม่ ซึ่งก็น่าจะเป็นเจ้าของ แล้วนำป้ายแขวนมาให้เช่า ไม่นานก็มีคนมาเช่าอยู่ เขาเป็นร่างทรง คุณอ้ำมักจะชอบปั่นจักรยานไปเล่นๆแถวท้ายซอยอยู่บ่อยๆ จะเห็นพวกตุ๊กตาหรือของบูชาอย่างเยอะมาก จนล้นออกมาหน้าบ้าน และจะมีควันธูปลอยโขมงอยู่ตลอดเวลา ร่างทรงเช่าอยู่ที่บ้านหลังนี้เกือบ10 ปี แล้วก็ได้ย้ายออก ไม่กี่วันต่อมา ก็มีคนใหม่เข้ามาเช่าอยู่ แต่ก็อยู่ได้แค่2 วัน คุณอ้ำได้ยินชาวบ้านแถวๆนั้นพูดกันว่า คนที่มาเช่าอยู่ใหม่ รีบขนของออกย้ายออกกลางดึกทันที แต่ทุกคนก็ไม่ทราบเหตุผลว่าเป็นเพราะอะไร หลังจากนั้นประมาณ1 เดือน ก็มีน้าของเพื่อนคุณอ้ำย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้แทน ช่วงแรกๆ ตอนที่น้าย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ๆ น้าเป็นคนปกติดีทุกอย่าง แต่หลังจากที่อาศัยอยู่ที่นี่ได้2 เดือน ก็เริ่มกลายเป็นคนเพ้อ มักละเมอบอกว่าแฟนและลูกอยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วย ทั้งที่น้าอยู่ที่นี่คนเดียว วันนั้นคุณอ้ำได้ขอคุณแม่ว่าจะไปนอนที่บ้านน้าของเพื่อนที่อยู่ท้ายซอย เพราะจะได้แอบไปสูบบุหรี่ด้วย จึงเดินถือหมอนไปที่ท้ายซอยกับเพื่อน2 คน พอไปถึงบ้านน้า คุณอ้ำกับเพื่อนก็นั่งคุยเล่นกันปกติ จนเวลาย่างเข้าตีหนึ่ง ถึงขึ้นกันไปนอนที่ชั้นบน ส่วนน้าจะนอนอยู่ที่ชั้นล่าง ในห้องที่ชั้น2นั้น ไม่ได้มีข้าวของอะไรมากนัก มีเพียงแค่เตียงนอนที่วางอยู่ขวามือ โต๊ะเครื่องแป้งอยู่ถัดจากเตียงนอน ตู้เสื้อผ้าจะอยู่ตรงปลายเตียง ส่วนห้องน้ำจะอยู่หลังห้อง ตรงข้ามกับประตูทางเข้าพอดี คุณอ้ำนอนไปได้สักพัก เริ่มได้ยินเสียงพัดลมตั้งพื้นดังแกรกๆ ทั้งที่ตอนแรกมันไม่มีเสียงอะไร จนเพื่อนๆที่นอนอยู่ข้างๆสะกิดกันและบอกว่า พัดลมดังว่ะ คุณอ้ำรู้ตัวว่าเพื่อนกลัว เพราะปกติเพื่อนคนนี้จะเป็นคนที่กลัวผีมาก คุณอ้ำจึงลุกไปปิด มันจะได้ไม่ต้องส่งเสียงน่ารำคาญอีกต่อไป คุณอ้ำรู้สึกตัวตื่น เพราะเพื่อนสะกิดที่หลัง โดยอารมณ์ที่ง่วงนอนปนโมโห จึงลุกขึ้นมาถามเพื่อนว่า มึงเป็นอะไรอีกเนี่ย ก็เห็นเพื่อนคนนั้นนอนหลับตาปี และชี้ไปทางปลายเตียง ปรากฏว่ามีเด็กผู้หญิง นั่งหันหลังอยู่ปลายเตียง อายุรุ่นอนุบาล สวมชุดราตรีสีขาวของเด็ก ผมข้างหลังยาวถึงกลางหลัง นั่งแกว่งหัวโยกไปโยกมา จากคนที่ไม่กลัวผี คุณอ้ำก็เริ่มคิดแล้วว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้มันคืออะไร ความกลัวเล็กๆเริ่มผุดขึ้นในตัว คุณอ้ำหลับตาลง พร้อมกับคิดในใจว่า ถ้าลืมตาขึ้นมาแล้ว ไม่เห็นแสดงว่าตาฝาด ครู่เดียว คุณอ้ำก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมา เด็กผู้หญิงนั้นก็หายไป ที่ปลายเตียงมีเพียงตู้เสื้อผ้าหลังเก่าๆ จึงรู้สึกโล่งใจขึ้นมาทันที แต่อยู่ๆประตูห้องมันกลับเปิดออกมาเอง และค่อยๆอ้าออกอย่างช้าๆ แอด คุณอ้ำรู้สึกขนลุกทั้งตัวแต่ทั้งที่ตนเองเป็นคนล็อกมันเองกับมือ ก่อนที่นอนแล้วแท้ๆ ต้องมีคนเปิดจากด้านในเท่านั้น คุณอ้ำไม่ทันที่จะคิดอะไรต่อ ประตูห้องน้ำก็ค่อยๆเปิดอ้าออก คุณอ้ำรีบหันควับไปมองทันที ปรากฏว่ามีเห็นเด็กผู้หญิงคนเดิม คนที่นั่งอยู่ปลายเตียงเมื่อครู่นี้ ไปนอนคว่ำหน้าอยู่ในห้องน้ำ คุณอ้ำตกใจจนตัวเกร็ง รีบหลับตาลง ความกลัวเริ่มแพร่กระจายไปจนทั่วร่าง นึกในใจว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราไม่ใช่คนกลัวผี มันต้องไม่ใช่ และค่อยๆลืมตาขึ้นมาดูอีกครั้งหนึ่ง ก็เห็นประตูห้องน้ำปิดอยู่ในสภาพเดิม คุณอ้ำคิดในใจว่า มันคืออะไรกันแน่ ตาฝาดไปเอง หรือว่าเห็นภาพหลอน คุณอ้ำรีบปลุกเพื่อนที่นอนอยู่ข้างๆตัวให้ลุกขึ้นมาก่อน เฮ้ย ตื่นตื่น เพื่อนก็ลืมตากันขึ้นมามองหน้าคุณอ้ำทันที แต่ยังที่ไม่ทันที่คุณอ้ำจะพูดอะไร เพื่อนก็ชิงพูดขึ้นมาก่อนว่า มึงไม่ต้องเล่า กูเห็นทุกอย่างแล้ว คืนนั้น คุณอ้ำกับเพื่อนก็ตัดสินใจกันวิ่งลงไปข้างล่าง แล้วแยกย้ายกันกลับบ้านบ้านใครบ้านมัน พอรุ่งเช้าจึงมานั่งเล่ากันว่า ต่างคนต่างเจออะไรกันมาบ้าง คุณอ้ำเล่าไปถึงตอนที่เด็กนั่งอยู่ปลายเตียง แล้วพยายามหลับตาลง พอลืมตาขึ้นมา ก็ไม่เห็นเด็กคนนั้นแล้ว คิดว่าคงจะตาฝาดไปเอง แต่เพื่อนกลับบอกว่า ความจริงเด็กมันไม่ได้หายไปไหน มันแค่ลุกเดินไปเปิดประตูห้อง แล้วเดินกลับมาเปิดประตูห้องน้ำ แล้วเดินหายเข้าไปในตู้เสื้อผ้า เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมาก เพราะเด็กคนนั้นกึ่งวิ่งกึ่งเดิน อยู่ในอาการลุกลี้ลุกลน เหมือนกำลังหนีอะไรบางอย่าง พอช่วงเย็น เวลาประมาณ6 โมง คุณอำและเพื่อนจึงเดินไปเล่าเรื่องนี้ให้น้าฟัง แต่น้ากลับไม่เชื่อ ทุกคนจึงเดินกลับขึ้นไปดูกันที่บนห้อง คุณอำเดินนำหน้าขึ้นไปที่ชั้น2 เปิดสวิตช์ไฟที่อยู่แถวหัวบันได หลอดไฟนีออนกระพริบอยู่ 2-3 นาที แล้วก็ดับพรึบ แต่ทุกคนก็ไม่ได้สนใจกันมากนัก แล้วเดินเข้าไปในห้อง จังหวะที่เปิดประตูเข้าไป กลิ่นอับๆพุ่งปะทะจมูกของคุณอ้ำจนต้องรีบเอามือปิดจมูก สภาพห้องต่างจากเมื่อคืนอย่างลิบลับ พื้นไม้มีฝุ่นเกาะเต็มอยู่หนาเตอ เตียงนอนมีฝุ่นจับอยู่เต็มผ้าปูที่นอน ตู้เสื้อผ้าเก่าจนแทบจะหักพังลงมาได้ทุกเมื่อ กระจกหน้าเครื่องโต๊ะเครื่องแป้งมีแต่คราบฝุ่นสีขาวจับอยู่ทั่วบาน คุณอ้ำหัวใจเต้นแรงจนมันแทบจะทะลุออกมาจากอก คิดอยู่ในใจว่าที่เมื่อคืนเรานอนอยู่ในห้องนี้หรอ หันไปมองหน้าเพื่อน เห็นเพื่อนทำหน้าจะร้องไห้ คุณอ้ำจึงถามน้าว่า น้าทำไมห้องนี้ถึงได้เก่าแบบนี้น้าก็ตอบกลับมาว่าก็ตั้งแต่ที่มาอยู่น้ายังไม่เคยขึ้นมาเหยียบข้างบนนี้เลย รู้สึกไม่ชอบข้างบนนี้ยังไงก็ไม่รู้ คุณอ้ำเหลือบไปมองที่ประตูห้องน้ำ ก็พบว่ามันถูกล็อกไว้ด้วยแม่กุญแจเก่าๆจากด้านนอก และมียันสีแดงๆเก่าๆแผ่นประมาณเท่าฝ่ามือแปะอยู่กลางประตูห้องน้ำ ถึงแม้ว่าคุณอ้ำจะกลัวแต่ก็รู้สึกว่าต้องรู้ให้ได้ว่าในห้องน้ำนี้มีอะไรกันแน่จึงขอทุบแม่กุญแจที่ล็อกประตูห้องน้ำไว้น้าก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรคุณอ้ำเอาค้อนหวดจนที่ล็อกแม่กุญแจหลุดกระเด็นจับบานประตูเตรียมจะเปิด จู่ๆก็รู้สึกหวาดกลัวอะไรบางอย่าง ในใจคิดว่าถ้าเปิดออกมาเจอศพเด็กจะทำยังไง คุณอ้ำได้รวบรวมสติ ค่อยๆผลักประตูช้าๆสภาพห้องน้ำค่อนข้างเก่ามากมีหยากไย่และเชื้อราดำๆเกาะอยู่เต็มฝ้าและผนัง มีกระถางธูปสีเงินเก่าๆมีธูปที่เหลือแต่ก้านปักอยู่หนึ่งดอก วางอยู่กลางห้องน้ำ ข้างๆกระถางธูปมีจานใส่กับข้าวขึ้นราดำๆอยู่จานหนึ่ง มีชุดราตรีสีขาวเก่าๆของเด็กผู้หญิงแขวนอยู่ตรงราวแขวนผ้าขนหนู มีตุ๊กตาเกือบๆ100ตัวทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่กองอยู่ทางฝั่งผนังชักโครกคุณอ้ำเห็นแบบนั้นก็ผงะถอยหลังรีบปิดประตูทันทีน้าที่ยืนอยู่ข้างๆทำสีหน้าหวาดกลัวไม่ต่างจากคุณอ้ำ ส่วนเพื่อนก็รีบเดินออกจากห้องนั้นไม่พูดไม่จาสักคำ คุณอ้ำอยากจะเดินตามหลังเพื่อนออกจากห้องใจจะขาด ติดที่ว่าขาทั้งสองของเขานั้นมันตายสนิทมาขยับได้ตอนที่ได้ยินเสียงน้าพูดว่า ลงไปข้างล่างกันดีกว่าคุณอ้ำจึงเดินลิ้วออกจากห้องก่อนแล้วน้าก็เดินตามหลังมาติดๆในระหว่างที่กำลังเดินลงบันไดหูก็แว่วได้ยินเสียงเหมือนเด็กกำลังฮัมเพลงออกมาจากห้องน้ำ ฮึม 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 มันทำให้คุณอ้ำเสียวสันหลังวาบความคิดที่ว่าตนเองเป็นคนไม่กลัวผีบัดนี้รู้ซึ้งแล้วว่าผีนั้นมีอยู่จริง หลังจากนั้นคุณอ้ำขอให้น้าย้ายออกจากที่นี่ แต่น้ากลับบอกว่ายังย้ายออกไม่ได้เพราะน้าทิ้งลูกทิ้งเมียไว้ที่นี่ไม่ได้ ทำให้คุณอ้ำเริ่มระแวงว่า ลูกเมียที่น้าพูดถึงอยู่บ่อยๆนั้นเป็นใครกันแน่ จนต้องมีญาติมาบังคับให้ย้ายออกน้าจึงจะยอมย้ายออก คุณอ้ำพยายามถามประวัติบ้านหลังนี้ จากคนที่อยู่ในซอยเดียวกัน แต่กลับไม่มีใครรู้อะไรเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เลยปัจจุบันนั้นคุณอ้ำกลายเป็นคนขี้หวาดระแวงตั้งแต่ที่เปิดเข้าไปในห้องน้ำห้องนั้นแล้วนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด